โทรศัพท์มือถือ OPPO A สาม มาพร้อมกับราคาใหม่เริ่มต้นที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หน้าจอแสดงผลสว่างถึง หนึ่งพัน nit ลื่นไหลด้วย refresh rate หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ การชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์แบบ SuperVOOC ซะด้วย
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
So easy. It's L O A C.
สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนมารู้จักกับโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจ เพราะเขามีการปรับลดราคาลงมานะครับเผื่อใครเอ๊ะจะขึ้นปีใหม่แล้วอยากได้มือถือเครื่องใหม่อ่ะเพื่อเป็น choice นะครับให้ได้เลือกกันก็คือ OPPO A สาม สมาร์ทโฟนเอาใจสายโหดพร้อมกับตอบโจทย์ทุก entertain นะครับมาในราคาใหม่นะครับสุดคุ้มเริ่มต้นที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ OPPO A สาม เป็นหนึ่งในตระกูล A Series นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี RAM ให้มาถึง แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากเดิมเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือลดมา ห้าร้อย บาทนั่นเอง ในส่วนนี้เนี่ยจะมี RAM แปด กิก นะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก ที่แบบอัปเกรดมาเพิ่มเติมด้วยนะ ในราคาใหม่อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จาก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือลด ห้าร้อย เหมือนกัน อันนี้หน่วยความจำก็จะมากขึ้นนะครับ แต่ว่า RAM อาจจะเท่ากัน แล้วก็ในส่วนของ OPPO A สาม สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยเอาใจสายโหดตอบโจทย์อะไรต่างๆเนี่ยยังไงนะ อันแรกคือหน้าจอและแสดงผลนะครับได้ถึง หนึ่งพัน nit refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็ touch ได้ดีนะครับทำความสว่างได้สูงนะ การชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC ด้วยแบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ มือถือรุ่นนี้มี สอง สีครับ ได้แก่ Starlight White นะครับ แล้วก็ Spark Sparkling Black นะครับ Sparkle Black กับดีไซน์บางเฉียบนะ เรียบคมทนทานมาในราคาใหม่นะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วที่ Oppo Brand Shop ก็อันนี้ก็คือเป็น พี อาร์ ของเขาแหละ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ Snapdragon หก เอส Gen สี่ นะครับ เอ่อ พูดผิด หก หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง แล้วก็ลำโพงดัง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานกว่า สี่ ปี มือถือมือเปียกก็ ก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะ หน้าจอสว่างพัน nit นี่พูดไปแล้วเนาะ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล กันของเหลวได้หลากหลาย อ่ะ เอาง่ายคือฝนกระเซ็นใส่ก็ยังพอได้อยู่ เอ่อ ทนทานระดับมาตรฐานของทหารอะไรอย่างนี้นะ ก็นี่คืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย